สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกคน มื้อนี้ป้าเทามาเว้าผู้ไทยนะคะ มาเว้าผู้ไทยเรื่องพี่เหลือ อันสวัสดี อันวันพี่เหลือก็เพิ่นว่าวันขึ้นปีใหม่ไทยเนาะค่ะ มื้อนี้ก็จะเป็นวันที่ 13 นี่ก็เป็นวันสงกรานต์ วันขึ้นปีใหม่ไทย แล้วก็วันที่ 14 ก็วันครอบครัว มื้อนี้เป็นวันสูงอายุบ่ 15 นี่ <laughs> วันผู้สูงอายุว่าซั่น มื้อนี้ก็มาเว้านั่นนี่ เป็นผู้สูงอายุแล้วเนาะ แล้วสิมาเว้าเรื่องอายุ 60 อายุ 60 ได้เฮ็ดจั่งใดว่าซั่น อันเพิ่นว่านั่นนี่ ใกล้สิอายุ 60 แล้ว รู้โตว่าอันแก่ละเด้อว่าซั่น <laughs> สิแก่ละได้ว่าซั่น เพิ่นว่านะ ก็ใช้ชีวิตให้มีคุ้มค่า เพิ่นว่านั่นน่ะ ผ่านไปได้วันหนึ่งก็คือสุขวันหนึ่งแล้วว่าซั่น มีความสุขวันหนึ่งแล้วว่าซั่น เพิ่นว่านะ มีความสุขวันหนึ่งก็คือกำไรชีวิตไปวันหนึ่ง อายุ 60 สะพอแล้วป้าว่านะ ผู้เฒ่าเพิ่นยังปลง เมื่อก่อนก็สมัยสาวๆ เพิ่นก็เป๊ะอะนะ เฮ็ดงานอันนั้นเป๊ะ อันนี้เป๊ะ บ่ได้ บ่ได้ ในการในใส่ลูกหลานนี่นะ เริ่มมาปลงอะได้ เริ่มใกล้อายุ 60 นั่นนะ เขาว่า อันมีความสุขไปวันๆ เขาว่า เฮ็ดให้ดีที่สุดน่ะนะ จนเกษียณ <laughs> ว่าซั่นเนาะ เพิ่นว่านั่นเนี่ย อันบนเขาเคยมีต้นไม้พันปี ที่เขานะ ต้นไม้พัน แต่บนโลกมนุษย์ของเฮา อันคนอายุ 100 ปีอะ แทบสิหาบ่ได้เลยได้ ว่าซั่น มีก็หนึ่งในแสน ว่าซั่น 100 ปี มันก็แม่นอีหลีเด้เนาะ อัน 60 นี่ก็ เอ้ย ป้านี่ก็ที่เสียไปนี่ก็ 62 62 แล้วก็ไปแล้ว เป็นโรคภัยไข้เจ็บแล้วเนาะ มะเร็งเต้านมแล้วก็ได้ ปีนี้ป้าก็ตรวจสุขภาพก็มะเร็งเต้านม ป้าก็บอกหมออยู่ได้ว่า อัน เอ้ย ก็สิ แล้วก็ว่าบ่มีหยัง มีแต่อันที่เราก็เป็นต่อมน้ำ ตุ่มน้ำ ต่อมน้ำนิดนึงนะ ซ่าวไปนะ เพิ่นว่านั่นนี่ล่ะ ตายไปก็เอาอันพี่เหลือไปบ่ได้ ว่าซั่น ตายไปอะ เอาพี่เหลือไปบ่ได้ อันบัดนี้ล่ะ เพิ่นว่านั่นนะ ตายไปเอาหยังบ่ได้ไปก็อย่าประหยัดจนเกินไป ว่าซั่น <laughs> อย่าประหยัดหลาย ว่าซั่น สมควรจ่ายก็จ่ายเสีย ว่าซั่น <laughs> เสพสุขสมัง ว่าซั่น แล้วก็เงินทองก็ควรเหลือ ไม่ควรเหลือให้ลูกหลานหลายไป ว่าซั่น เพิ่นว่านั่นเนี่ยนะ จะสิเฮ็ดให้ลูกหลานน่ะ เขาเป็นกาฝาก ว่าซั่น <laughs> หาเงินไว้ให้ลูกให้หลานหลายนะ ลูกหลานเราเฮ็ดหยังบ่เป็น วันนี้สานต่อบ่เป็น แล้วเป็นกาฝาก <laughs> กาฝากก็แปะพ่อแปะแม่กินนั่นน่ะนะ เพิ่นว่านั่นน่ะ อย่าไปสนใจเรื่องอันหลังความตายว่าสิเป็นแนวใด ว่าซั่น คือแนวใดหลังความตาย รู้สึกถึงคำมันบอก หลังความตายเป็นแนวใด ว่า โอ้ เฮาตายไปนี่ ลูกหลานสิเฮ็ดจั่งใด เอ้า อันผู้นี้ก็ยังเรียนบ่จบ อันผู้นี้ก็ลูกก็ยังน้อยอยู่ เป็นห่วงไปหมด มันผู้เลิศละเลี้ยงลูกมัน บัดนี้นะ ถ้าเฮาตายไปแล้ว ว่าซั่น เอ้ยป้านี่ก็ก่อนนั้นก็นอนโรงพยาบาลเนาะนอนโรงพยาบาลแล้วไป ป้าก็ไปเฝ้าแล้วตื่นขึ้นมาแล้วฝันว่าซั่นฝันว่าได้เมื่อเฮือนว่าซั่นเมื่อเฮือนแล้ว อันแม่ลินว่าซั่นเด็กหญิงสิริมิลินนั่นน่ะเหลนเพิ่นเหลงอยู่ ว่าน่ะอุ้มตุ๊กตาพี่ยีราฟเปิดประตูมารับเพิ่นเพิ่นก็อุ้มว่าซั่นฝัน นอนอยู่โรงพยาบาลแล้วยังฝันฮอดเหลนคิดฮอดเหลนนั่นน่ะยังเป็นห่วงอยู่ว่า นั่นแหละเพิ่นว่านั่นนี่ล่ะ อันคิดถึงลูกหลานมากเกินไป อัน เพิ่นว่า บ่ต้องรู้สึกถึงคำอันเยินย่อปอปั้นหลายคำนินทาอย่าไปสนใจเรื่องของลูกๆหลายว่าซั่น <laughs> ป้าคนนี้ยังบ่ปลงอ่ะเป็นห่วงอ่ะลูกเฮไปมิดนิดนึงก็ถามแล้วเนี่ยเอาไปไหนนะ ลูกสาวคนที่เป็นพยาบาลนะโอ้เป็นพี่ลูกมันคือมีดแท้มันก็บ่มากินข้าวผู้พอก็ว่าเออเนาะว่าซั่น โทรไปเบิ่งดูว่าซั่นให้มันมากินข้าวนำดูว่าซั่นทั้งๆที่มีครอบครัวไปแล้วอะนะมีลูกมีอะไรแล้วเขาก็อยากหรือว่าพากันมาคุยกันว่าเออหรือว่าเฮาอันไปก้าวก่ายชีวิตมันมากเกินไปฮะ <laughs> นั่นนี่ล่ะว่าโหอกพ่อแม่ว่าได้นั่นแหละ คันมีที่หน้าเป็นหมื่นไหล ก็กินแค่3มื้อว่าซั่นเพิ่นว่านั่นนี่เนาะกินแค่3มื้อมีบ้านอันพันล้านพันหลังเพิ่นว่านั่นนะก็นอนเตียงอัน8ฟุตว่าซั่น มันก็แม่นความเพิ่นเว้านะ หานครอบครัวแต่ละครอบครัวต่างมีปัญหาบ่คือกันแม่นอีหลีบางทีเฮามองครอบครัวนั้นเขาคือมีความสุขแท้ เขาคือสิบ่มีปัญหาหยังป้าก็ยังเว้ากับลุงอยู่นะว่า บ่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นว่าซั่นเพราะว่าลูกหลานลูกเราลูกเขาแบบนี้นะเปรียบเทียบกับคนอื่นเมื่อก่อนป้าก็เคยนะเอ้าเบิ่งแน่ อันอีอันนั้นแบบว่าภาษาผู้ไทยเขาจะว่าสิว่าอีเนาะอีนี่เป็นคำที่ เว้าสบายๆแล้วนะแต่ถ้าเป็นภาษาภาคกลางเขาจะว่าบ่สุภาพนะเพราะผู้ไทยเขาจะว่า อันอีนั้นอีนี้บักนั้นบักนี้นะถ้าเป็นผู้ไทยแถวอัน กุดบากอันนั้นก็จะว่าบาบ้านั้นบ้านี้อันนั้น <laughs> ประมาณนี้ บ่ต้องควรบ่ควรเปรียบเทียบกับไผว่าซั่น ควรเปรียบเทียบว่าแบบนี้ได้คุณว่านะคือบ่เปรียบเทียบแบบนี้ มันไผมีอายุ หลายอายุยืน มีอันสุขภาพแข็งแรง มีอันพลานามัยที่ดีกว่ากันประมาณนี้นะ อย่าไปกังวลเรื่องที่แก้ไขบ่ได้เป็นไปบ่ได้แก้ไขบ่ได้ว่านะกังวลไปก็บ่มีประโยชน์หยังว่าซั่นอารมณ์ดีเด้อให้อารมณ์ดีว่าซั่นคิดแต่เรื่องที่มีความสุข เบิกบานใจก็พอแล้วอย่าไปต่อแย่ให้มากเรื่องว่าซั่นอย่าไปต่อแย่กับเรื่องที่บ่อันเป็นเรื่องอะนะ อันสิ่งที่เป็นนั่น ของเฮานะ มันไผแย่งไปบ่ได้ดอกว่าซั่น ถ้ามันเป็นของเฮามันก็ยังเป็นของเฮาวันยังค่ำว่าซั่นเพิ่นว่าแนวนี้นะ อายุ60แล้ว อย่าคิดหยังมากว่าซั่นเพิ่นว่า ยังคิดอยู่ได้พวกป้าก็ยังคิดอยู่คิดฮอดลูกผู้นั้นผู้นี้ อันผู้ที่สองนี่จบหากะจบ จบครู กำลังจะหาสอบก็เครียดไปนำลูกอีกแล้ว ก็ปรึกษานะเพิ่นก็ได้ อันเฮียน5ปีผู้นี้นะ5ปี ปี รุ่นสุดท้ายเฮียน5ปีได้ใบประกอบวิชาชีพครูแล้วล่ะ แต่ถ้าต่อไปเฮียน4ปีนะสิบ่ได้ต้องไปสอบว่าซั่นแหมสอบใบเซอร์นะใบวิชาประกอบวิชาชีพถ้าเป็นของอันเทคนิคการแพทย์ก็จะเป็นใบประกอบวิชาชีพเหมือนกันนะ ต้องสอบ เด็กน้อยอยู่นี่ก็สอบ บางคนสอบบ่ผ่านก็ต้องสอบแล้วสอบอีกว่าซั่น มีผู้หนึ่งบ่ผ่านอันธนาคารเลือดว่าซั่นสอบเหลือวิชาเดียวนี่แหละป้าว่าซั่นถ้าบ่มีเขาก็บ่รับนะคะ บ่รับมาทำอาชีพอันที่ว่าทำการทดสอบแล็บอยู่ห้องแล็บนี่บ่รับคุณต้องผ่านใบต้องมีใบประกอบวิชาชีพมาเนาะคุณว่าในนี้ อันคลิปนี้ก็มาคุยเรื่องอันเมื่ออายุใกล้60แล้วควรรู้ตัวเองว่าสิเฮ็ดแนวใดเนาะ <laughs> ป้านี่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งพร้อมแต่กริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจลุงเหิมป้าเทาในการทำคลิปต่อไปนะคะ ผู้เฒ่าเฮ็ด YouTube สองเฒ่าเฝ้าเฮ็ด YouTube นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า บาย
ท้ายสุดนะคะ เฮาก็มีเหยื่อตกปลาลุงเหิมป้าเทามาจำหน่ายนะคะ คือเก่าค่ะ นั่นหลัง <laughs> ท้ายคลิปโฆษณาเหยื่อตกปลาได้จักหน่อยเด้อ FC ทุกคน ถ้าสนใจก็ทักมาเด้อ มีญาติพี่น้องหรือมันไผมักตกปลาว่าซั่น เพิ่นเอาไปตกอยู่เขื่อนลำปาวอยู่กาฬสินธุ์ว่าซั่น เหยื่อตกปลาลุงเหิมป้าเทามันได้จริงๆ หมานจริงๆว่าซั่น น้องอยู่อันกาฬสินธุ์ว่า ลงโพสต์ในเฟซในซอยเพิ่น ทักเข้ามาเด้อค่ะเด้อ เหยื่อตกปลาลุงเหิมป้าเทานะคะ สองเฒ่าเฝ้าเฮ็ด YouTube จ้ะ